สบายดีเด้ อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สกูสู่คน อ่า ลักลักถ่ายเอาหลานน้อยกัน นั่งเล่นผู้เดียวเพิ่น
เจ้าบ่กินข้าววะ เอาง่ายแต่คุณเมื่อหน้าคุณบอก
บอกกับไผลูก เอา หลานน้อย ห้องใช้ประตูบ่ ห้องใช้ประตูบ่ลูกฮะ ห้องประตูบ่ประตูมาแล้ว ประตูมาแล้ว อ่าอ่า ตูมาก็เด้อบ่ะ ตูมาแล้ว <laughs> ตูมาแล้ว
ตู้ประตูเมื่อแล้ว
ตูมาแล้ว
ทำแล
เพิ่น้ไล่เอาเขาเพิ่น
ว
นั่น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  ยังลูก เวลาตื่นเสียงรถนะ นั่นประตูมาแล้ว อืมประตูมาแล้วเหรอ ประตูขี่รถไถมาแล้ว
เมื่อแล้ว
เพิ่นขี่รถไถมาแล้วล่ะ เออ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  ยังลูกฮะยัง
โอ้ย
โอ๊ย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 
แข็งแข็งนะ
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวมันกวนเอานัง จากกระชังแม่จอย
แต่บัวมากระต่าย
เฮ็ดเอานั่นเอานี่มาให้กินแม่จอยนี่ ยังลูกฮะ
รถนะ ของไทยเว้ยของไทย
ของใช่ป่ะ ยังประตูมาแล้วประตูมาแล้วลูกประตูมาแล้ว หัวไอาทิตย์นี่ไปใช้หึงแท้นี่ แม่นเอารถแม่ไปขี่เล่นบ่
ไม่เสียบัวมากระต่าย
บ่ลูก ฮะ กินข้าวนะกินกิน จกกินปั้นกิน เหนียงอันนี้ ฮะ
ดูรังแขนมัน ไม่เห็นหน่อยเลย
เหรอ ไม่อร่อยเหรอ เอาลูกเอาเช็ดปากอ่ะ
โทรศัพท์บอก ไม่ใช่อะไรค่ะเราใช่ยังไม่เห็นแล้วจ้ะ
เจ้าว่าแม่นเจ้าไอ้น่ะ
แมนบอสีฟ้าเลย
แม่นนี่น่ะ
เพื่อนจะแม่น
เจ๊ง
แต่ต้องกินอันนี้กับเบิร์ดหรอก ไม่เห็นอร่อยเลย
เอาเอาขอหนึ่ง
ไม่อร่อยเลย
กินบ่วะ วัดกินบ่นี่ วัดชนะ
แบตโทรศัพท์แบตเบิด ว่ามันเป็นยังวะ
ไอทิดมา
มันก็หมุนอ่ะ
และไอทิดอ่ะ ไอทิดมาแล้วไอทิดมาแล้ว
ว้าจังเท่แท้
อืม ไอทิดมาแล้ว
มันสิจังวะ
เข้าในแล้วลูก
ธรรมดา
ใช่ มาโจมเมื่อไร
กินมันตัวเจ้าเลยนะ
ฮะ
ปูนมาทางกินกระซ่ากู
เอ้า
น่ะหมูมันจอดถ่ายน่ะ ยิวจ้าคือกันหมอน่ะ บุ่นบุ่นมาก
ไอทิดก็ตัวแม่ จะไม่ใส่ ฮะ
เขาไปซื้อขนม
ไปซื้อขนมยังคือมาแต่ เจ้าคือมาแต่ทางผีกระชาพ่อ
เขาไปซื้อขนม
พ่อไม่ปี
ไปเพื่อนนั่นเนาะ
หมูล่มที่กินนี่นะ ฮะ หมูล่มน้อยลงหันไหนกิน
อืม
ไอ้เบิ่งวะเจอกูมันขึ้นได้ อ๋อมันจอดถ่ายมึงหันน่ะ
ลูกใครวะ นั่นลูกอินท้องก็กันจ้ะ เรื่องเหรอ
โอ้เรียนตัวแม่เนาะ
ให้โอกาสตัวทุกครั้งนะ
ประมาณนั้น
อืม เฮียเฮ้ย
ส่วนนั้น
ว่าว่าไปซื้อน้ำปั่น
บุญบุญขึ้นมาแล้วเสียงรถไฟไวเท่ดีกว่า แป๊บเดียวเพิ่นเออว่ากันว่าเบรกบ่ทันมาคิดแงกกับมันเพิ่นเกือบจนอยากล้มได้มาว่าคนนี้เพิ่นเข้ามาอยู่ล้มง้อยลง
อืม อืม บ่ได้เรื่องแล้วตัวแม่ นั่นบ่จมมือปะแล้ว
จะไปแล้วลูก แล้วหัวกก
นานบ่จมมือปะแล้ว บ่จมเจ้ามือปะแล้ว
นั่นหนูบอจมอีกแล้วอ่ะ ข้างหลังนะคือแปลเนี่ย
มันอ่อนอยู่
หาหามันถูกว่าของวาน นี่บ่ คิดว่ะ มันคิดได้มันเคยจูบมาจูบดินป่ะ
อืม
ถามพี่ว่าหามา
มาคิดชื่อว่าสูบลิ้นนี่แล้วคิดสูบจนเพ เห็นว่าลงไปสูบอยู่น้ำผม ชื่อยังชื่อบางสูบมาสูบเล่น
ตายบ้างไหนบ้างให้กับเห็ด
อืม แม่หลานข่อยกินข้าวเองแล้วได้คนใหญ่แล้วนี่เอา ยาวไป เถือลูก คนเก่งแหละ กินข้าวเอง อืม
เออ
คนเก่งคนเก่ง
กินบ่
มีไผเก่งทำหลานข่อยละ
น้ำกัอยากกินแบบนี้เลย
อืม
อ่ะ อ่ะฮะเพื่อสิย่อขึ้นอีซี่แล้วหรอก
อืม
โอ้ โอ้
อืมแซ่บบ่เด้อ
โอ้
แซ่บได้กินเองสิเนาะโอ้โอ้ อร่อยอร่อย
มันคือมันก็สิอิ่มกว่าเนาะ
อืม กินบ่อยู่บ่ลูกน้ำนั่นกินบ่
มาอยู่บ่น้ำนี่อยู่บ่ อิ่มหรือบ่
น้ำ เด็กน้อยมันมากินน้ำอยู่แล้ว ไอ้ทิดกาเอาบวงตั้งให้กินนี่กินอะไรได้แต่ยังน้อย ฮ่า
กินแบบนั้นนะบ่บ่บ่ค่อยแบบนั้นปานใด
บ่ คือเสียงมาหน่อยแท้กินน้ำแต๊บแต๊บเดี๋ยวฮะ บ่
ไปกินอีกกัน
บ่คือเสียงมาหน่อยแท้นี่กินน้ำแต๊บแต๊บนี่ฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะนู่นอ่ะอีกบาทนึงอีกบาทนึง จะได้นั่นเลยอ่ะ
เสียงคนกินน้ำอร่อยไหม อร่อยไหม
แซ่บอร่อยดีเด้อ
อร่อยไหม อ่ะ
จอยชอบมากิน ข้างนี้มันจึงแจ้ง
หลานเอ้าใช่เมื่อกี้นี่คือว่าอยากมาน้ำอา อ่ะเต้นเต้นเอออยากให้อาจับเต้นนี่อ่ะตึงเอาอ่ะอ่ะเต้นเต้นตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึง
เสียงแต่แรกเกิด
จะตึงตึงจะตึงตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึง
บางโตเพิ่นก็ใส่
ตึง
น้อยแรกเกิดอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ตัวน้อยอยู่หักคืนนะ
จะตึงตึงตึงจะตึงตึงเต้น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  เต้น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 บอก อ่ะเห็นได้ปะเด็ เห็นได้ ลุกขึ้นเอ้ย มาอาเสียมา มาอาจับมาเต้นมามาเต้นบ่อากินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาลูกอ่ะ กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขา
คือบานค่ะแค่ดูกระโปรงอะลมพัดว่ะ
ข้าวแข้งแล้วก็ลงแข้งลงขาเบิ่ง โดด
มือหนึ่งนี่
กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาอ่ะ
บ่ต่ำกว่าสามชุด
ตึงตึงตึง
กินเปื้อนน่ะก็เปลี่ยน ยิ่งค่าไหนยังเปื้อน
โอ้ โอ้ ตื่นดิโอ้ โอ้โอ้พุ่นคนหักเลยลูก
อยู่ห้องอยู่บนน้อยเต้ไอ้ห้องกะกะ
อ๋อเดี๋ยวห้องกล้าๆรอจ้ะนะฮะ นะถ้าถ้าถ้าเขาจับมันทางมันกะบ่ได้คือมันเต้นเองได้ มันเต้นเองมันขึ้นเองมันเนาะเนาะ
ฮะ ถ้าจับย่อกันก็สิแบบว่า
อีกแบบนึงอืมอืม
บ่นั่นอีกแบบนึง นี่กันเด้
อืม
ฮะ เฮ็ดจะสั่งอะน่ะ
เนี่ย
เฮ็ดอีสาน
เห็นยังเห็นยัง เขินเขินเขินโอ้ยิกอาเจ็บเด้ อะจุ๊บไง อุ้ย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  อุ้ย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  อยากเต้นเองเหรอนี่ มาอ่ะ
อย่าดึงนะลูกของอาขาดนะฮะ
อ่ะ อ่ะ ยังเอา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  ตะจึงตึงตึงตะจึงตึงตะจึงตึงตึงตะจึงตึงตะจึงตึงตึงตะจึงตึงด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 ึงเล่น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 เชื่อ ตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึง ตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
ตะน้อยๆเด้อ
ใน ในในใน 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 เออ หัวบอยนะ หัวบอยนี่นะ
น้อย
ฮะ
น้อยน้อยน้อย
ในในใน
น้อยน้อยน้อย
ในในในหาวเฮ้ยอย่างนั้น ใน ในในในอ่ะในในใน ในในใน ในในในโอ้โหตื่นตื่นตื่น ใน ในในใน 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 อ่ะ ใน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  ในในใน
วาสนาเอ้ยหันหน้ามาหาแน่
ชนะได้เจ๊ เฮ้ยใช่ไม่จอยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใช่อันนี้ นางจึงตะหมอบอีกไอ้ นี่การ์ตูนนะ การ์ตูนนั้นเอวิวหาย งามบ่ งามบ่เอวิวหายได้นี่ ให้แม่อ้วนล่ะ ให้แม่อ้วน
อยากได้บ่ลูกเอาทุจ้าเอานะไหม
ทุจ้าทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
ทุจ้าก่อนลูกละ
ทุจ้า อ่ะทุ
ทุจ้าก่อนเวลาเอาของนะ
ทุจ้าเดี๋ยวลูกเลยทุจ้าทุจ้าทุจ้า ทุจ้า
ไปเข้าไปข้างนอกก็บอกง่ายๆเลยเวลาเห็นคนลายนะทุจ้านะทุ
ทุจ้านี่เอา อืมเอา เครียดแล้วบ่ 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 เครียดแล้วบ่ทุจาก่อนทุจาก่อน ทุจ้า
โอ้ยไม่จอยหนึ่งข่าวถาพอตู้เนาะ
ทุจ้า
หนึ่งข่าวชุกพอตู้เมื่อเสย
อะไร ทุจ้าโอ้ยโอ้ยอ่ะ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 ทุจ้า ทุจ้าก่อน ทุจ้า ทุจ้างามลูก ทุจ้าก่อนทุจ้า ทุจ้า ทุจ้าแล้ว ทุจ้า
ถูกก่อนลูกถูกก่อน
จ้าทุ ทุจ้าอ่ะทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อนถ้าอยากได้ ทุจ้า ทุจ้า อ่ะ อ่ะละทุจ้า บ่เอาก็ได้เลย ทุจ้า เอาว่าตัวนี้ ทุจ้า ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน เอา อย่าดึงเด้ มักดึงเอาของเล่นเจ้าดิ
เอาละแม่เด้อ
นี่ได้ของเล่นเจ้า
มักแท้ๆได้นะแต่อยู่หัวมันนอนนะตัวสีดำนะ
ดึง
ดึงก็ได้ตัวนี้นะวะมันขาดได้วะ
ทุจ้า เอาละวะได้มาแล้วบ่ของเจ้า
ยังอยู่
ทุจ้า มักเลย เนี่ย จะไปดึงกระดาษทิชชู่นะ จะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงอ่ะเต้นให้ป้าลุงเบิ่ง
มาเลย เต้นดูลูก
ตะตึงตึง
ตะเตในในนะในใน นะในใน
โอ้โห หลายนอนนะลูกโอ้โหหลายนอนบ่ลูกบ่
บอกว่าตีหากระตื่น
ตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
ให้มันนอนอีกมื้อนี้ก็สามเทื่อแล้วมื้อนี้
ตึงตึง ตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะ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 ตึงตึง ตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึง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 ตะตะตึงตึง
เก็บเสื้อผ้าก่อนเด้อเฮ้ยจังจูดนะ
được à ơi ตะตึงดึงดึงตะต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 ึงดึง ตึงใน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  ในใน ในในใน มักอยู่ได้ไปสินะถ้าอยู่เสื้อนะดิ้นเนาะดิ้น ตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงเห็นนะว่าตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะอ้ายแหลกนอนไม่รู้ว่ะ นั่นนะถ้าถ้าบอกนั่นตะตึงตึงตะตึงตึง
มาเด้ออย่าพานอนนะลูก
ตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
อาบน้ำก่อนเด้อจึงนอนเด้อจึงนอนหึงเด้อ
ตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงอ่ะลี่ลี่ลี่นอนนอนนอนเร็วนั่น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 เออ โอ้ยจ้าจ้าโอ้ยจ้า จุ๊บ
หนหวยนะ
นั่น อ้าย จะหุ่นน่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 ะท่าเขาเต้นอุ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
งำเขียวมันพร้อมได้งำเขียวงำชบมันไม่พร้อมได้
อุ้ย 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 ว่าแล้วนี่กัดกัดปากกัดคอแม่ตึงจะจึงดึงดึงจะดึงดึงจะดึงดึงอ้า ดึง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 กัดไว้ยังนี่กัดไว้ยังว่ามัมนี่โอ้ย เพลงนะ มักว่าอยู่กับอาอายองก็ อายองก็ บางครั้งก็มักบางครั้งก็บ่มัก ดึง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 อันนั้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 น อู้ อู้ อย่าดึงคอกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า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  อย่าอย่า อย่ายิง เฮ้ย อย่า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  อ่ะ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 เจ้าไปเต้นนะ เฮ้ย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 
คอยนะลูกคอยนะ
โอ้ย
อาเจ็บนะฮะ
ปวดแขน เต้นเหรอ มาเต้นบ่ ฮันเฮ้ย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 อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย จะเอก่อนมามามาจะเอกันมามา จะเอเอาดูอุ้ย
คอยลูกค่อย
ไม่ได้อยากจะเออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยบนแน่ครบเขียวครบข้างนะ
ๆก็เฮาให้นั่งอยู่ท้องนี่โอ้ย
ตึงตึงตึงตะตึงตึงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะเอ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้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  ตะเอ ตะเอ ตะ ตะเอ ตะ ตึงตึงดึงตึงดึงเต้นบอก เฮ้ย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  เฮ้ยเต้นทำไรเฮ้ยจุกจ่อโอ้ กอดกันกอดกันโอ้รักกันรักกันรักกัน รักกันรักกันรักกันโอ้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 
อย่าหลับเลยอย่านอนนะลูกเด้อ
รักกัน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 โอ้รักกันรักกันรักกัน
อย่าอย่านอนหลับเลย ถ้าอาบน้ำก่อนเด้อจึงนอนนะลูกเด้อ
เฮ้ยไปป่ะ ไปป่ะอาบน้ำป่ะ อาบน้ำป่ะ อาบน้ำป่ะจ๊ะ
ใครว่าเพิ่นนั่งขมอกขมอกเดี๋ยวนี้ นั่งเองได้เลย
เบิ่งไงอ่ะดึงลูกนะ เบิ่งสิย่าง เบิ่ง
ดีๆลูกเฮ็ดดีๆเจ็บนะฮะ
โอ้ โอ้อีหลายย่างนะอีหลายย่างนะบ่ลงโอ้ย ฝ่ามือปวดแล้วนี่ ก็ปวดอ่ะนี่ ก็ฝ่ามือปวดอ่ะนี่ พอดิว้ายมือปวดเบี้ยแล้วนี่ ตึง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 อีหล่ะฝ่ามือปวดอ่ะบ่บ่จิกัดบืน โอ้โห ไปอาบน้ำไปไปอาบน้ำไป
ใจ
โอ้อยากนอนแหละ
อยากนอน
อาบน้ำบ่ลูกอาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่ ยังอยากเต้นอยู่ อืม อยากนอนจนทีตายก็ยังอยากเต้นอยู่นี่ เมียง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  ดึงไปกินได้ อายุ อายุ
อยากนอนนะหาตา บุกินนะลูกบุกินเด้อบุกินเด้อ อุ้ย อ่าตะ
โอ้ยอยากนอนโอ้
อ่าตะ เล่งงอกแล้ว แค่ฉันค่ะ
อยากลูกอยากนอนบ่ ฮะอยากนอนนะ ฮะ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ยังนี่ ยัง
มาเลยมาสั่งไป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 อาบน้ำมาลูกป่ะ
ไปอาบน้ำไปไปอาบน้ำกับแม่จอยไป อาบน้ำอาบน้ำเลย อาบน้ำไป เอออยากอาบน้ำไปยังกับหวยเนาะไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยพาหลานไปอาบน้ำก่อนบ๊ายบายป้าลุงเอ้ยโอ้โห
<laughs>
บ๊ายบายป้าลุง สบายดี
สบายดีเด้อป้าลุง
สบายดีเด้ อ
<laughs>